ผมนายคำอปการครับ เป็นประธานกลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์วัดบ้านโนนมะเขือครับผม ออมเงินแล้วก็เก็บเงิน เก็บเงินกู้ส่งคืน กู้ไปแล้วเมื่อวันที่ 5 หรือวันที่ 6 ก็เก็บเงินคืนมาครับ เก็บเงินคืนมา ลางคนก็มากู้ใหม่ มาเฮ็ดสัญญากู้ใหม่ คันเบิดแล้วก็มากู้ใหม่อีก ให้ฮู้จักการออมครับ ให้ฮู้จักการออมเงิน บ้านเมืองเฮาบ่ฮู้จักหยัง หลวงพ่อเพิ่นแนะนำว่าให้ฮู้จักการออมแหน่ แล้วก็บาดนี้ยามเมื่อออมไปแล้ว ถ้ามันอั่งสมุดขึ้นมาแล้วก็ถอนได้ครับ 5,000 บาท จ่งไว้สมุด 3,000 เอาไป 2,000 พอได้ใช้ได้กินครับ พอได้ใช้หนี้แทนสินอยู่ ถ้ามันอั่งขึ้นมาก็ถอนได้เทื่อละ 50,000 60,000 นี่ก็พอได้ใช้ได้สอย ซอยลูกซอยเต้าได้ครับ หลวงพ่อแนะนำให้เฮ็ด บ่มีคนอยากเฮ็ด ทำอิดก็มีคนเฮ็ดอยู่ 40 กว่าคน แต่ 2544 บัดเทื่อนี้เป็นหยังเพิ่นก็จนว่าคันบ่เฮ็ดสิหนีไปเฮ็ดหมู่บ้านใหม่ เอิ้นไทบ้านมาประชุมอยู่ฮ่มไฮ แต่สมัยศาลานี่บ่ทันมีครับ นี่ฮ่มไฮใหญ่นี่ เอาฮ่มไฮใหญ่เป็นศาลา มาประชุม นั่งอยู่เดิ่นปูสาดนั่ง มาประชุมกันว่า พวกหมู่เจ้าสิออมบ่ ลางคนก็ย่างหนี ย่างออกต่อหน้าเลย พวกสิสู้นี่ก็เลยอยู่กับเพิ่นประมาณ 40 กว่าคน วางหุ้นคนละ 10 บาท 10 บาท เฮ็ดไป อยู่ต่อมาขอขึ้นอีก ขอขึ้นอีก ฮอดคนละ 500 200 100 50 บาทขึ้นมา หลังจาก 10 บาทครับ สมมุติว่าเห็นพ่อนี่มีเงิน มีเงินใช้ ยามฮอดขวบปี พ่อก็มาเบิกได้ มาถอนได้ ถอนออกไปใช้ไปสอย ก็เลย <coughs> เขาก็เห็น ไทบ้านเห็น ก็มีครับ มีความสุข หมายถึงว่ามีหมู่มีพวกหลายเข้ามาจั่งซี้แล้วครับ หมู่พวกคือฮอดวันที่ 5 และยกเว้นมาวันที่ 6 จั่งซี้ก็มีหมู่มีพวกมาซุมมาแซวได้ ขยะมาออม ขยะออม ออมนี่ก็เข้ามาสวัสดิการ กิจกรรมมีอยู่เรื่อยๆ หลวงพ่อเฮ็ดปลูกไม้ อยู่ป่าสาธารณประโยชน์ครับ ม่วน ม่วนครับ ม่วน ม่วน แม่น <laughs> ม่วนตั๊ว หมู่จั่งหุ้มเข้ามา แม่นบ่ล่ะครับ เดี๋ยวนี้สมาชิกเพิ่มขึ้นหลาย
สังคมทุกวัน อยู่กันด้วยความเย็นชา ไม่ใส่ใจนำพา สิ่งดีๆ ที่คนอื่นทำ เห็นแล้วผ่านไป คิดแต่ในใจ